สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาดูความสามารถของ AI ในโปรแกรม Canva นะครับ ในการคิดคอนเทนต์หรือว่าคิดเนื้อหานะครับให้กับเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ หาคำคมนะครับในการโพสต์ Facebook อะไรต่างๆนะหรือว่าหาเนื้อหาเกี่ยวกับการทำการบ้านอะไรต่างๆนะครับ วิธีทำนะครับให้ล็อกอินนะครับล็อกอิน Canva ให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำให้สมัครเป็น มืออาชีพนะครับ หรือว่าเพื่อการศึกษานะครับ จะได้ใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับ ให้ไปที่เมนู Doc ตรงนี้นะครับ และให้เลื่อนลงมานะครับ คลิกเลยที่ Doc ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ไปสร้างหรือว่าถ้ามันยังไม่ขึ้นแบบนี้หรือว่าขึ้นเราใช้ครั้งแรกนะครับ ก็ให้ไปที่ไฟล์ไฟล์แล้วก็ สร้างดีไซน์ใหม่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะไฟล์ดีไซน์ใหม่นะครับตอนนี้ผมขึ้นมาแบบนี้แล้วสังเกตนะครับ เวลาเราเอาเมาส์มาไว้ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นอันนี้จะเป็นตัวใหม่ของ Canva นะครับ Magic ไว้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเลยนะครับทีนี้เราอยากจะได้อะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ให้ AI ค้นหาให้เรานะครับยกตัวอย่างเช่นอขอ คำคมในการดำเนิน ชีวิต 30 ข้อความ30 ข้อก็แล้วกันนะ กด Enter นะครับ ระบบ AI ก็จะทำการ ค้นหารวบรวมนะครับ ตามคำขอที่เราขอไปนะครับ เราขอคำคมในการดำเนินชีวิตมาสัก 30 ข้อนะครับดูซิผลปรากฏออกมาแบบไหนนะครับ นี่มาแล้วนะครับ โอ้โห30 ข้อนะครับ มาเลยเต็มๆนะครับ ลองซูมดูนะครับ นี่ คำคมในการใช้ชีวิต 30 ข้อที่เราถามไปนะครับ ไม่มีใครเป็นเหมือนคนอื่น ดังนั้นไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นนะครับ อันนี้คือคำคม นะครับทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหม ทีนี้เราลองปิดแล้วเราเอาใหม่เนาะทบทวนนะครับเป็นการทบทวนใหม่นะครับ ให้ไปที่ Doc นะครับ Doc เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Doc สร้างเอกสารตรงนี้นะครับ แล้วให้ไป เอามันจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ให้ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นไปที่ Magic ไว้นะครับ เราทีนี้ลองค้นหา ลองยกตัวอย่างเนาะ เทคนิค การจัดการเรียน รู้ เชิง ลึก อ่ะประมาณนี้เรากด enter นะครับ ดูซิผลจะออกมาแบบไหนนะครับ ให้ AI ทำการตอบคำถามเรานะครับนั่นก็คือเทคนิคการจัดการเรียนรู้เป็นวิธีการใช้เครื่องมือไหนนะครับ ก็บอกมาเลยเนาะตรงนี้นะครับก็คือความหมายของเทคนิค เอาไม้ทวนไม้นะครับ doc แล้วก็ doc ตรงนี้เนาะ บางทีเราอยากจะค้นหาคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเรานักเรียนได้ทำการบ้านหรือว่าอะไรต่างๆก็คลิกไปนะครับ บางทีคุณครูให้หา คำคมสุภาษิตนะเราลองดูสิว่าจะมีไหมเนาะ <laughs> นะครับ ดูว่า AI จะค้นหาคำสุภาษิตของไทยได้ไหมนะครับ เอาไว้นะเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ไปที่ไวเมจินะครับ ขอ คำ สุภาษิต จำนวน 20 enter นะครับ เอามี <laughs> อันนี้นี่คือคำสุภาษิต20อ๋อแสดงว่าคำถามเราไม่ชัดเจนใช่ไหมอันนี้คือตัวอย่าง ที่ไม่ชัดเจนนะครับ เอาไปเอาใหม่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  เมจิไว้ขอคำ สุภาษิต จำนวน 20คำข้อความหรือเปล่า ข้อความนะ <laughs> กด enter นะครับ ดูซิจะมาไหมนะครับ นี่คำสุภาษิต ในภาษาไทยไม่มีอ้าวโอเคเห็นไหมอันนี้เราต้องมาเคาะเรามี คำถามที่ชัดเจนนะครับ ขอบคุณในโอกาสให้สุภาษิต20คำสุภาษิต ความจริงเป็นสิ่งสำคัญ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายหรือเปล่า <laughs> การทำงานร่วมกันเป็นเรื่องสำคัญนะการเรียนรู้เป็นเรื่องสำคัญนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั่วไปนะครับ ในการระบบ AI ในการค้นหา คำคมอะไรต่างๆ เวลาเราจะโพสต์ Facebook เนาะเราอาจจะหาคำคม มาโพสต์สักหน่อยก็หาใช้ขอ AI Canva ในการค้นหานะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ